สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยเอาเจ้า Toyota Fortuner ค่ะ มารีวิวกันแบบละเอียดรอบๆคันให้เพื่อนๆดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวตามอ้อยไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอ้อยมาอยู่หน้าตัวรถแล้วนะคะ คันนี้นะคะที่อ้อยเอามารีวิวเป็นเจ้า Toyota Fortuner TRD Black Top ค่ะ ท็อปสุดของรุ่นนะคะ ขับ 4 ปี 2017 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวรถนะคะ มาก่อนเลยไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบนี่เลยค่ะ ไฟ Daytime Running Light จะเป็นแบบ LED ค่ะ ไฟ 5 ดวงนะคะ ตอนกลางวันจะส่องสว่างและดูสวยงามมากค่ะ ไฟส่องสว่างนะคะ เป็นแบบ bi-beam ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไฟเลี้ยวเลี้ยวตามวงเลี้ยวด้วยค่ะ เวลาที่เราเปิดไฟนะคะ ในช่วงเวลากลางคืนค่ะ ไฟจะเลี้ยวตามวงเลี้ยวให้เราเลยค่ะ ช่วยทัศนวิสัยในการขับขี่ของเรานะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตัดด้วยเส้นโครเมียมค่ะ ดูสปอร์ตและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สีเงิน พร้อมกับโลโก้โตโยต้าค่ะทำให้รถดูสปอร์ตและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่อ้อยบอกเลยจะเป็นสีขาวมุกนะคะ ตัดหลังคาดำก็คือเป็นตัว Black Top นะคะ ก็คือจะเป็นรถสีขาวมุกหลังคาสีดำมาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะคันนี้นะคะ ยางอ่ะล้อแม็กนะคะ ได้มาเป็นล้อแม็ก TRD เลยค่ะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ มากับตัวรถเลยค่ะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะ ซีรีส์ยางนะคะจะเป็น 265 50 R20 ค่ะ ยางนะคะสำหรับยางเนี่ยคือถ้าลูกค้าบางคนที่อยากได้ยางที่ใหม่และสดนะคะ แนะนำแบบนี้ค่ะ คือคันอันนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ แต่คนที่ซีเรียสนะคะ สามารถเปลี่ยนใหม่ได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ กระจกมองข้างพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นไฟ LED ค่ะ สว่างและชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ จะเป็นมือจับแบบ Smart Keyless ค่ะ ก็คือจะกดปุ่มล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะ ก็ช่วยเรื่องความสะดวกสบายในการขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถลงรถนะคะ ก็เอากุญแจไว้ในกระเป๋าได้เลยค่ะ ไม่ต้องเอากุญแจออกมาจากตัวรถเลยนะคะ ถัดมานะคะ อย่างที่อ้อยบอกเลยกระจกนะคะ ตรงนี้รับประกันนะคะว่ารถกระจกเดิมค่ะ ไม่ได้มีการชนหรือเปลี่ยนกระจกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันค่ะน็อตนะคะน็อตเดิมค่ะ ไม่มีการไขหรือแกะประตูนะคะ เดิมๆเลยค่ะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ 100% ค่ะ โอเค ด้านข้างตรงนี้นะคะ แผงข้างจะเป็น two-tone ค่ะดำตัดแดงนะคะ ดูสวยงามและสปอร์ตมากๆเลยค่ะ แผงคอนโซลตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะคะ กระจกมองข้างค่ะ central lock นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นออโต้นะคะ กระจกทั้งหมด 4 บานเลยค่ะนะคะ ถัดมาค่ะ ภายในนะคะ เป็นเบาะ two-tone สีดำแดงเหมือนกันค่ะ ภายในดูสวยและดูหรูมากๆเลย ส่วนตัวอ้อยชอบมากเลยนะคะ สภาพเบาะไม่มีรอยแตกขาดย่นหรือว่ายับเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยก็จะมีระบบ cruise control นะคะ แล้วก็ระบบ paddle shift ค่ะ ช่วยในการปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ แล้วที่สำคัญค่ะนี่เลยค่ะ ปุ่มเป็นแบบ push start ค่ะ กดปุ่ม start รถได้เลยค่ะมาทางด้านข้างตรงนี้นะคะ อย่างที่อ้อยบอกว่ารถอ้อยเดิมแน่นอน 100% นะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดค่ะ น็อตนะคะ ด้านหลังประตูด้านหลังลูกค้าดูได้เลย ไม่มีการไขนะคะ ไม่มีการแกะค่ะ เดิมๆมาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูประตูด้านหลัง คนขับกันนะ โอเค ด้านหลังนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่เลยค่ะโลโก้ TRD นะคะ เป็น two-tone ค่ะดำแดงนะคะ ตัดกับโครเมียมสีเงินดูสวยและสปอร์ตมากค่ะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะ สภาพเบาะโดยรวมใหม่ค่ะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยขาดนะคะ ไม่มีรอยย่นยับ หรือการใช้งานมาที่หนักเลยค่ะ รับประกันค่ะว่าเดิมแน่นอน 100% นะคะ สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูนะคะ ด้านท้ายรถกันนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ไฟท้าย ดีไซน์มาสปอร์ตมาก เป็นไฟท้ายแบบ ใหญ่และดูสปอร์ตดูสวยงามมากๆเลยค่ะ พร้อมกับโลโก้ TRD Sportivo นะคะ คือคันนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่เลยค่ะ กล้องมองหลังค่ะ อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปเลยเป็นส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกล้องมองหลังมากๆ เพราะว่าช่วยในการขับขี่ช่วยในความทัศนวิสัยนะคะ ด้านล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นยางอะไหล่ค่ะอยู่ครบนะคะ มาโอเคเฮ้ยท่ออ่ะโทษนะคะ ท่อนะคะก็ยังเป็น TRD ค่ะ อันนี้ก็คือชุดแต่งนะคะที่มากับโรงงานเลยนะคะโอเคเดี๋ยวอ้อยเปิดฝาท้ายให้ดูนะอ๋อเดี๋ยวขอ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าค่ะ กด1ทีฝาท้ายก็คือสามารถเปิดได้เลยค่ะ เรามาดูด้านท้ายรถกันนะ อันนี้คือพับเบาะนะคะ ลักษณะการพับเบาะได้ สามารถเบาะแถว3เนี่ยสามารถวางลงมาได้นะคะ ด้านหลังสุดนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนกันเลยนะคะ ก็มีช่องแอร์มาเลยค่ะ คือบางคนกังวลเวลาแบบแถว3แอร์จะเย็นถึงไหมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีช่องแอร์มาเลยแถวที่3นะคะถ้าสมมุติว่าเราพับเบาะนะคะ ลงมาแล้ว พื้นที่ตรงนี้ก็ยังเหลือสามารถเก็บของได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีตัวเกี่ยวเนี่ย สามารถแขวนของได้อีกนะคะ ก็คือช่วยได้แบบ ช่วยเราได้เนาะเวลาที่เราแบบว่าแขวนอะไรที่กลัวหกนะคะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะว่ารถเดิมไหมหรือโดนนะโอเคน็อตเดิม 100% นะคะไม่มีรอยขยับค่ะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะชัดเจนค่ะเดี๋ยวเรามาดูรางน้ำกันนะคะรางน้ำก็เดิม 100% ค่ะไม่มีการทำสีกบทับเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะการันตีคันนี้ค่ะเดิม 100% นะคะเฮ้ยอ้อยแอบเห็นนะคะมันมีบูฟเฟอร์อยู่ด้านหลังด้วยนะคะคือแสดงว่ารถคันนี้เครื่องเสียงต้องดีมากๆแน่ๆเลยนะคะมานี่เลยค่ะแล้วยังมีไฟส่องสว่างด้วยน่ารักจังเพิ่งเห็นการดีไซน์ของเขาเพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะทางด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นฝาถังน้ำมันนะคะฝาถังน้ำมันเนี่ยก็จะเติมเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประตูด้านหลังนะคะก่อนอื่นเลยค่ะแผงข้างนะคะจะเป็นสีดำแดงค่ะตัดกันสวยงามมากๆเลยนะคะสภาพหนังโดยรวมนะคะใหม่มากค่ะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยย่นนะคะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะถือว่าใหม่มากๆเช่นกันค่ะตัวเบาะนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยย่นหรือว่าการใช้งานที่หนักมาเลยนะคะบันไดข้างนะคะตรงนี้เลยค่ะ scuff plate นะคะจะเป็นตัวโลโก้ TRD ค่ะสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะคะเดี๋ยวอ้อยจะดึงให้ดูเลยนะคะนี่เลยค่ะเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยนะคะไม่มีการทำสีมาทับแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะน็อตประตูนะคะก็คือเดิมค่ะไม่มีการถอดแกะออกมาเลยนะคะไม่มีการแกะออกมาทำสีค่ะโอเค ด้านหน้านะคะแผงข้างค่ะสภาพแผงข้างบอกเลยค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะใหม่มากๆค่ะสีดำตัดแดงนะคะก็คือสภาพใหม่มากไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดค่ะเราก็มาพร้อมกับลำโพงนะคะ tweeter ของ JBL ค่ะ โอเคสภาพเบาะนะคะเบาะด้านหน้านะคะก็ใหม่มากๆเช่นกันค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขาดเลยค่ะสภาพคอนโซลนะคะดูก่อนได้เลยค่ะคอนโซลอันนี้นะคะไม่มีรอยย่นของหนังนะคะถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะก็ลูกค้าที่ได้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะน็อตประตูนะคะไม่มีการถูกไขหรือว่าถูกแกะออกมาทำสีนะคะการันตีคันนี้นะคะโครงสร้างเดิม 100% ค่ะตามอ้อยมาดูกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะก่อนอื่นเลยค่ะเครื่องยนต์คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีค่ะ177 แรงม้านะคะสภาพเครื่องยนต์นะคะถือว่าใหม่มากค่ะ รอยอาร์คนะคะแต้มสีจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะคะไม่มีความเยิ้มหรือน้ำมันรั่วซึมเลยนะคะคันนี้การันตีค่ะเครื่องแห้งๆเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ฝากระโปรงนะคะน็อตเดิม 100% ค่ะไม่มีการถูกไขถูกแกะนะคะเม็ดอาร์คนะคะเรียงตัวสวยกลมเลยค่ะ นี่เลยค่ะรับประกันโครงสร้างเดิม 100% เลยค่ะคันนี้นะคะฝากระโปรงฝั่งผู้โดยสารนะคะน็อตเดิม 100% ค่ะไม่มีการแกะไม่มีการไขนะคะตามมาดูกันที่แผ่นเพจเลยค่ะแผ่นเพจของตัวรถนะคะก็ไม่มีการถูกแกะถูกไขเลยนะคะ คานหน้านะคะคานหน้าคานเดิมนะคะนี่เลยค่ะรูนะคะยังกลมสวยอยู่เลยนะคะก็รับประกันโครงสร้างเดิม 100% ค่ะคันนี้นะคะไม่มีการชนมาแน่นอนค่ะ 100% นะคะ เดี๋ยวไอ้นะคะจะไปสตาร์ทเครื่องรถคันนี้ให้ดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะอ้อยเข้ามาอยู่ภายในตัวรถค่ะ บอกก่อนเลยค่ะเรือนไมล์สวยมากเลยเป็นสีแดงนะคะ ตัดดำเหมือนภายในตัวรถค่ะ เรือนไมล์เป็นแบบ TRD นี่เลยค่ะ มีโลโก้ TRD ด้วย นะคะ คันนี้นะคะบอกเลขไมล์เลยนะคะ 78,609 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ถือว่าใช้งานมันน้อยมากๆเลย ถือว่ารถสภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอ้อยไปลองขับกันเลยนะ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนอื่นบอกก่อนวิทยุนี่เลยค่ะ เป็นของ JBL นะคะ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนค่ะ นะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ฟังเพลง AUX USB หรือ Map นะคะ ตัว Navigator นะคะ สามารถแสดงผลที่หน้าจออันนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ แอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะ ก็แอร์หลังนะคะ เวลาเปิดเรากดตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็คือจะมีการทำงานของแอร์นะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพวกอุปสวิตช์คือควบคุมพวกไลฟ้านะคะ อากาศหมุนเวียนภายในรถ หรือว่าไลฟ้าหน้าไลฟ้าหลังนะคะ โอเค ถัดมาด้านล่างนะคะ ช่องเสียบ USB AUX ค่ะ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ขวาสุดนะคะ อันนี้คือระบบเกียร์ 4 เกียร์ 4 wheel นะคะ ของคันนี้นะคะ คือขับ 4 แอบเห็นอันนี้เลย Kevlar เนาะมันก็ทำให้รถดูสปอร์ตดูสวยนะ ขนาด Kevlar ยังไม่มีรอยเลย ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็คือสามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะคะ สามารถเล่นแบบ manual ได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยโหมด Eco คือปุ่มตรงนี้นะคะ สามารถเข้าปุ่ม Eco Mode หรือ Power Mode นะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะคะ อันนี้เป็นเบรกมือค่ะนะคะ สามารถก็คือดึงล็อกเบรกมือได้เลย เดี๋ยวตามไอ้นะคะ ไปลองขับกันเลยค่ะ คือจริงๆอ่ะเราคือไอ้เป็นผู้หญิงแล้ว คือเรารู้สึกว่ารถ Toyota Fortuner เวลาเราเห็นอยู่บนถนนใช่ไหมเราจะรู้สึกเฮ้ยมันใหญ่มากแล้วฉันจะขับได้ไหมถ้าฉันจะขึ้นมาขับ คือมีความรู้สึกพอขึ้นมาขับจริงได้สัมผัสจริงรู้สึกว่า เฮ้ยมันทัศนวิสัยมันดีมากนะ คือส่วนตัวไอ้มองว่าแบบเนี่ยอ้อยเห็นด้านหน้าอ้อยเห็นแบบยันแบบฝากระโปรงด้านหน้าเลยอะว่าแบบเฮ้ยอันเนี้ยมันจะชนแล้วมันโอเคแล้วที่สำคัญนะ พอดีมีรถออกจะเลี้ยว ที่สำคัญนะพวงมาลัยไม่ได้หนักด้วย คือรถใหญ่อะบางทีเราความเข้าใจว่าเฮ้ยมันจะเลี้ยวยากหรือเปล่า ฉันแบบจะเลี้ยวไหวไหมเพราะเป็นผู้หญิงเนาะ ก็ถือว่าขับดีค่ะ แล้วก็นี่ช่วงล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงช่วงล่างกันนะ เวลาขึ้นลูกระนาดนะ ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงเลยเห็นไหม ขับดีมากเลยอัตราเร่งถือว่าดีมากค่ะ ช่วงล่างดีค่ะคันนี้อ้อยให้แบบสภาพ 95% ค่ะ รถปี 17 นะคะ มันผ่านการใช้งานมาประมาณแบบ 4 ปีแล้ว ถือว่า 95% ถือว่าสมบูรณ์มากๆค่ะอันนี้เลยหน้าร้านของเรานะคะณัฎฐาออโต้นะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์นะคะ เข้าประตู 4 ค่ะ ตรงเข้ามาด้านในสุดตลาดจะเจอเราเลยนะคะ ก็นี่เลยค่ะ จะมีรถสวยๆนะคะ จอดขายให้ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงเต็นท์แล้วนะคะ อย่างที่ลองขับมาถือว่าชอบค่ะ ขับง่ายนะ ไม่ได้ขับยากอย่างที่คิดไว้นะ เพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่ารถมันใหญ่อะฉันจะขับได้หรือเปล่าเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ นี่เลยนะคะกล้องมองหลังอย่างที่บอกถอยง่ายถอยไวถอยแบบสบายใจนะคะเห็นแบบชัดๆเลยโอ้ยแล้วลืมบอกอีกอย่างหนึ่งระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะแอร์แบ็กรอบคันค่ะ นะคะจะมีที่เบาะด้วยที่เสาด้วยแล้วก็คือด้านหลังด้วยนะคะแอร์แบ็กรอบคันเลยค่ะระบบความปลอดภัยของเจ้า Toyota TRD คันนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวอ้อยลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ เดี๋ยวอ้อยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะรถที่อ้อยเอามารีวิววันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Fortuner TRD Black Top ขับ 4 ค่ะตัวท็อปสุดเลยนะคะคันนี้ราคาออกห้างนะคะประมาณ1,700,000 บวกๆเกือบ1,800,000 บาทนะคะวันนี้ประหยัดไปหลายแสนมากๆค่ะอ้อยเอามาขายเพียงแค่ 1,259,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่ดูนะคะรีบตัดสินใจนะคะสภาพนี้นะคะรับประกันว่าอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะอ้อยการันตีสภาพนะคะสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากได้รถนะคะคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะเพราะทางร้านเรานะคะมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะสามารถนะคะส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นหน้าบ้านได้เลยหรือลูกค้าที่ซื้อสดนะคะคันนี้ไม่มี VAT นะคะคือสามารถซื้อได้เลยค่ะไม่ได้บวก VAT 7% นะคะก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะแล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าอ้อยจะเอารถดีๆอะไรมาเสนอเพื่อนๆอีกนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.